2-3 พันไร่ ธรรมกายมีต่างจังหวัดมีอะไรอีกเยอะแยะเขามีเยอะ
มีต่างจังหวัดก็เยอะครับ เป็นเสสร้าง
เขามีสาขาเขาเยอะ
ไม่ต้องไงก็
ต่างประเทศก็มี
ง่ายๆศีลของพระเนี่ยห้ามรับเงินรับทอง
ต่างประเทศก็เยอะ
ไม่รับที่ดิน
ห้าม เอ่อ
รับโฉนด
ห้ามรับที่ไร่ที่นาที่ดิน
บอกแล้ว
รับโฉนดได้ไหม
รับที่นา
อ๋อเป็นกระดาษชำระเฉยๆเขาบอกกระดาษเปื้อนหมึก
เขาไม่ได้นี่เขามีแต่กระดาษ
มีเงินเดือนด้วย
เขามีบัญชีเฉยๆ แล้วสมัยพุทธเจ้าบอกห้ามไม่ให้มีบัญชีไม่ได้ห้ามไม่ให้มีบัญชี สมัยนี้ก็เลย
ไม่รู้เรื่องบัญชีหรอกถามทำไม
ไม่มี
สมัยพุทธเจ้าไม่มีบัญชี
พระเจ้ายังไม่รู้เรื่องบัญชี
สมัยนี้มีบัญชี
บอกไม่ใช่เงินไอ้นี่มันธนบัตรมันกระดาษ ไม่มี
เป็นเช็คเขียนเฉย
ไม่จับไม่รับใช้ตะเกียบคีบ
หาวิธีเอา
เออเรียนกฎหมาย
เคร่งนะ
มันอยู่ใน
อย่าจับเงินไม่จับจะเก็บขี้เมา
ก็ไม่โผล่เลยธรรมชโยเนาะป่านนี้
เดี๋ยวนี้พัฒนามันกดตัวเลขเอา
กดตัวเลขครับอยู่ในโทรศัพท์แล้วครับไม่ต้องกดตัวเลขครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้กดเอา
กดตัวเลขเอาเฉยเลยดิจิตอล
ดูแล้วกดตัวเลขส่งไป ไม่เป็นดิจิตอลไปแล้ว
จับไม่ได้ใช้ไม้คีบใส่ย่าม
ไป
พวกเราไม่มีปัญหากันหรอกสบายสบาย แต่เขาไม่เชื่อว่ามันจะสบาย เพราะใจเขาไม่ถึงใจเขาไม่เผื่อแผ่เขาไม่กินร่วมกันก็ไม่ใช่ร่วมกันเขาเป็นของกู มันยังสูง ไม่เหมือนพวกเราเนี่ยมันพิสูจน์ความจริงอ่ะ ไม่ใช่ปีเดียวนะมันหลายสิบปีมา50 ปีแล้วคิดดูสิ ไม่จริงยาย
ตายกันไปหลายคนแล้ว
ฮะ
ตายกันไปหลายคนแล้วพิสูจน์จนตาย
มัน 50 ปีไม่ใช่ของ ธรรมดา และคนที่อยู่ทุกวันนี้ ก็ยิ่งเชื่อมั่นนะ นั่นไม่ได้หมายความว่ายิ่งอยู่ก็ยิ่งโอ้ไม่ได้เราต้องรีบหาทางเอาออกอะไรอะไรแย่งชิงอะไรมันไม่ใช่
อยากจะออกไปแล้ว
ก็ยิ่งเชื่อมั่นมันก็ยิ่งจริงโอ้ย ฝากชีวิตไว้ก็อย่างนี้แหละ จิตมันเข้าเขตเข้ากระแสของโลกุตระเข้ากระแสของความจริงที่เห็นแล้ว มันก็เป็น ความจริงของที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าคนเราจิตมันมาทางนี้จริง แล้วมันก็รู้ความเกิดความตายเกิดรู้จักวิบากรู้จักนรกสวรรค์จริงๆเฮ้ยมันตกทุกข์ได้ยากมันขึ้นสวรรค์หลอกๆได้จริงนะ เวลาถูกสวรรค์หลอกมาตั้งหลายแล้วอะ แต่นรกมันนรกจริงนะ สวรรค์หลอกแต่นรกจริงจริง
วันนั้น
มันทุกข์ตัวนั้นเกิดขึ้นทุกข์ตัวนั้นตั้งอยู่ทุกข์ตัวนั้นดับไปนะคือนรกจริงไม่ใช่สวรรค์หลอก มันไม่ใช่นรกหลอกนรกจริงแต่สวรรค์น่ะมันหลอก
ลมๆแล้งๆครับ
สวรรค์เก้พระพุทธเจ้าถึงบอกว่า สุขาลิกะไง ทุกอริยสัจ สุขมันเก้
หรอ
สุขาลิกะทุกข์นั้นมันจริง
ทุก
ทุกอริยสัจ
อริยสัจ
ผู้ประเสริฐที่จะรู้มันจริง ไอ้สุขนั้นมันสุขาริกะ มันอริกะมันแก้ แค่นี้มันก็ชัดๆเลย ก็ไม่รู้แต่ดีนะยังมีหลักฐานพยัญชนะมีบาลีพวกนี้ไว้ยืนยัน ถ้าไม่งั้นก็ยิ่งยาก ขนาดนั้นก็ยัง กูไม่เถียงแต่กูไม่เชื่อ เองเอาหลักฐานมายืนยันข้าก็เถียงไม่ขึ้นนี่ แต่กูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
กูยังสุขอยู่อ่ะ กูยังไม่เห็นทุกข์อ่ะ ยังแบกลาภแบกยศแบกสรรเสริญแบกโลกียสุขอะไรอยู่
อุตส่าห์ทำมาทั้งชีวิตแล้วจะทิ้งได้ไง
โอ้ย เขา เห็นไม่ได้ ลงทุนมาเยอะแล้วอย่างว่า
ลงทุนมาเยอะแล้ว
สูบบุหรี่มาเยอะแล้วนี่โดนตัดแขนก็ยังขอสูบต่อ มีแค่นี้แขนสูบ
ถ้าเลิกก็ลงแดงอะสิ
อะไร
กินไม่ได้
ใครนะกินเหล้าท่านบอกว่าขอตายดีกว่า
ยาขอบยาขอบ
ไม่เลิกกินเหล้าขอตายดีกว่า
ยาขอบ บอกกินเหล้าก็ตายกลางคืนกินอีกก็ตาย ผมไม่กินผมก็ตาย อ้าวจะทำไงเลือกเอา ผมก็เลือกเอากินดีกว่าแล้วผมก็ต้องตาย
นี่
แล้วก็ตายเพราะเหล้า
อ้าว
โง่ดับเบิลโง่
ยังไง
เก่ง
พระนนท์จะกลับแล้วมีอะไร
มาตั้งหลายคนนะไปไหนหมดล่ะ
จะกลับแล้วไม่ใช่เหรอ
มาเงียบ มีอะไร
ยังมหาบัว
ไม่เก่งไปไหน
ยังไม่รู้เรื่องไม่รู้ความซับซ้อนของตัวเองป่านนี้เป็นตุ๊กแก เฝ้า
จิ้งจกตุ๊กแก
จริงเป็นจิ้งจกตุ๊กแกเกิดเป็นจิ้งจกก็เฝ้าอยู่นั่นแหละ
เกาะ คลังพระอยู่ที่พระคลังหลวง
ของกูพระคลังหลวงอะไรเงี้ย แกก็ไม่รู้เรื่องจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริง
ไปไหนหมดอ่ะ
ๆแล้วแกก็ไปหาเงินกันหนึ่งเรียอะไรก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์ก็ไปทำ แต่ไม่พอเอาชาติเป็นตัวประกันเอาบัลลังก์สถาบันมาเป็นเครื่อง ช่วยเอา
เรียอะไรได้เยอะ
ศาสนาเอาศาสนาเป็น
เครื่องคล้อมล้อมไว้
พร้อมล้อมไว้แล้วก็ขาดโฆษณา แล้วก็ไปเรียอะไรทั่วประเทศไทยได้มา
พาน ศาสนาเหมือนพานรองบริสุทธิ์นะเนี่ยอะไรนี้
แกก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถ้าไม่มีเหตุผลพอนะโอ๊ยป่านนี้ ทัวร์ลงหน้าดูเลย
เรามีจัตุรัสเทียนอันหมานละอีกหน่อยทัวร์ลงได้ เรารับทัวร์ได้เยอะ
ยังไม่ได้เทปูน ยังมาไม่ได้เละธรรมะเละตุ้มเป๊ะ
อีกอย่างหนึ่งมัน เหมือนกันทุกวันนี้ที่เราอยู่ได้หลายๆเรื่องที่ มันจะมีเรื่องให้เกิดเพราะ มีพวกเราแหละ ที่พ่อท่านบอกว่า ในเถรสมาคมก็มีพระที่ท่านช่วยเราอยู่ ก็วันก่อนยังมีอาจารย์นั่นมาเลยมจร
อืม จะมี
นับวันนับวันก็จะมากขึ้น
สัจจะเป็นสิ่งที่ยั่งยืนไง สัจจังเมมตาวาจา
อะไรนะสัจจังเวอมตาวาจา คำ สัตย์เป็นคำไม่ตาย
วาจาสัตย์เป็นคำที่ไม่ตาย
แต่คนพูดนั้นตายไปแล้ว คุณอภิสิทธิ์เขาก็ถือตรงนี้นะฮะตอนนั้นเขาบอกว่าจะลาออกอะไรอ่ะตอนนั้นถ้าแพ้อะไรสักอย่างเขาก็ลาออกอันนี้เขาก็ออก เขาถือว่าได้
ตอนนี้ลาออกจากสมาชิกเลย
อืม
อันนี้ลาว
ไม่เป็นเลย
ตอนนี้
ชื่อเสียงตรงนี้
ลาออกจากสมาชิกเลย
ถือว่า
มาอยู่รทสชหมดนะ
นัก
มันกองอยู่รทสช
มันยึดมั่นถือมั่นนะฮะ ไอ้หนัง
พวกนี้ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะไปก้าวไกล
ไม่ได้แล้ว
น่าจะมาทางรทสช มันก็มีสองค่ายง่ายๆสองค่ายง่ายๆนอกนั้นก็
แต่จะ เพื่อไทย
นะนอกนั้นก็มีเพื่อไทยที่มันครองอำนาจ ตอนนี้
ก็เคยด่าลุงตู่ไว้ก่อนทำไงจะไปก็เก่ง
ให้ลุงตู่ก็ออกไปแล้วไม่เกี่ยวไงพีรพันธ์ก็
อภิสิทธิ์ก็เคยว่าลุงตู่มาก่อน
ที่เขาเป็นอาจารย์ก็พอแล้วเขาดูเขาสมถะอยู่เหมือนกันนะไม่ค่อย
แต่
กระแห้งกระหือรือนะ
ที่ว่าลุงตู่ก็มีแต่อภิสิทธิ์นะ
อภิสิทธิ์อะไร
คนอื่นเขาไม่ได้ว่า
ตอนนั้นน่ะ
อภิสิทธิ์เนี่ยเพราะไม่เอาลุงตู่ต้องลาออกเลย
นั่นแหละ
อืม
มันยึดมั่นถือมั่นคำพูดเขา
แต่ว่า ลาออกนี่ต้องไปลาออกกลางสภานะโอ้อันนี้ก็เหมือนกันต้องลาออกในที่ประชุมแล้วประกาศ
จะได้เท่ไง
ต้องเท่
ฉันทำตามวาจาสัตย์ฉันได้
ต้องโอ้ ย
เออ
เท่
สายตาโหสายตา
น้ำตาอภิสิทธิ์
สายตาวิสิทธิ์เหน็บหน้าดูเลย
เลือดเฉือน
เหมือนหนังมหาภารตะไอ้พีสมะ
เออ
บอกว่าฉันจะต้องดูแลครอบครัวนี่แหละ
กรีดเลือด
ไม่ว่าทุรโยธจะแย่ไงเขาก็ต้องดูแล
กรีดเลือดก็เป็นสีฟ้า
อ๋อสีฟ้า
โอ้เลือดสีฟ้า
เลือดสีฟ้า
อยู่ในสายเลือด
เขาพูดแล้วบอกสีเลือดก็เป็นสีฟ้า
การเมืองไทย
พูดครับ พูดอยู่ ลาออก
กรีดเลือดก็เป็นสี
เท่จะไม่มี
พูดทั้งวาทกรรมนี่เขาแบบไม่มีใครสู้
วาทะผมวาทะเขาน่า
มาร์กนี่ วาทกรรมสุดยอด
วาทะ
เข้าไปดีเบตอะไรเนี่ยเขาชนะกินเรียบ
ก็ อภิสิทธิ์นี่แหละจะมารื้อส้วมเปล่าของเรา
เลยใต้ชื่อใหม่พญาทวินาถไอ้สุขาอะไร
สุขาอะไร
ทวิเลนทวิเลนพญาสุขาวินาศทวิเลน
ยาว ยาวมากเลย
ดาวสองเลนไง สุขาวินาศทวิเลน ส่วนจรกานั้นก็
จะมารื้อ ส้วม
เรารู้
เรารุ้งเรา เราจะให้ทำยังไงไม่มีที่ขี้แหว
เราก็ สร้างส้วมอยู่กลางถนนข้างถนนเลย
ข้างถนนเลย
เอาวงบ่อส้วมไปนะ <laughs> จับ เอารถมาดูดแล้วตอนจะเก็บก็
มันเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษาทำโอ้โหไปสร้างหนังกันน่าดูนะสวยนะ
ไอตอนจะเก็บเนี่ยสุเดชจำได้เลยว่าต้องเอาแคะไอ้วงบ่อแล้วก็ต้องทำความสะอาดให้มันเรียบเหมือนปกติ
เออ อ้าวเราก็แน่เหมือนกันเราก็ทำให้ดีเลย เขาก็ว่าเราไม่ได้
ยอด
ไอ้พวกนี้ เรา ไปแล้วก็ รักษาความสะอาดเราออกไปแล้ว สะอาดกว่าเก่าเงี้ยเขาจะทำอะไรเราได้อะ
เขาสนิทกับเรานะคะ
เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ถุงขยะ
ยกเว้นที่ทำเนียบมั้งเราไม่ทันทำความสะอาด
ไม่แล้วก็โอ้ยทำแคะเลยขัดให้เลย
ไอ้
ทำเนียบอ่ะ
อ๋อ
ออกจากทำเนียบขัดให้เลย
ว่าที่ตอนที่ชุมนุมเราเก็บ
ก็ไม่เหมือนพวกสามนิ้ว
ไม่เหมือนกันโอ้ยใครคนละลิบ
สามนิ้วนี่ไปทำเลอะ
ไอ้พวกนี้
เขาไม่เลอะก็ไปพ่นสีทำเลอะ
มันนอกจากจะไม่ใช่ มันทำเลอะด้วยมัน เจตนาทำเลอะพวกเราไม่มีพวกเราสะอาดหมด
น่าเกลียด
มันโอ้ยมันคนละทิศเลย พวกสามนิ้วกับพวกเราคนละ
พนักงานกทมก็จะ
ฟากคนละฟากฝั่ง 180 องศา
ชอบเรา พนักงานกทมก็จะชอบเราเพราะเรา
ใช่เพราะงานกทมเนี่ยโอ้สบายชอบ
เรียกขวดให้เขาแล้วก็ ทำความสะอาดถนนให้ทุกวัน
นะ
เราไปสวนลุมนะห้องน้ำสวนลุมสะอาด
กินกินอิ่มเลย เขามาเก็บขยะก็ได้อาหารไปกับเราด้วย
ใช่
รับอาหารไปอิ่ม
แยกขยะ
แยกขยะ
เราก็แยกให้เขา
มีถุงมีขวดให้เขาไปขายต่อได้
ทุกอย่างมันเรียบร้อยหมดมันไม่ปัญหา
แต่คนจรจัดเราก็มาจัดระเบียบให้นะอาบ
อ่า ให้จับแปรงฟัน
น้ำเอา
<laughs> ยอดเลย
เฉยเลย
ก็มีอาหารให้มันกินไง
เออ
ก็ต้องยอม
ให้มาเข้าคิว
อาบน้ำ
มันก็สบายไปพักหนึ่งนะพวกคนจรจัด
กระทรวงพัฒนาสังคมและมนุษย์ <laughs> ก็โง่
มันยากที่จะเปลี่ยนจิตคนให้มาพัฒนามาศึกษาฝึกฝนแล้วก็ เกิดบรรลุธรรมเนี่ยมันยากตรงนี้ท่านเอง แต่ว่าผลเขาก็ยอมรับก็รู้ว่าดีดีเถียงไม่ได้เลยอ่ะ แต่มันยากอ่ะ แล้วคนที่จะไปนำพาเขาเองเขาก็ทำไม่ได้แล้วจะไปนำได้ไง
อืม
มันก็เลยยาก ก็อาศัยความจริงก็ค่อยไป เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยู่อีก10 ปีอายุ100น่าจะเห็นผลนะ
อืม
น่าจะกระดกกระแดกขึ้นมามั่ง
อืม
ดูที่
ได้หรือไม่
สังฆราชกับเราใครจะไปก่อนกัน
สังฆราชอายุเยอะกว่าพระท่านนะฮะ
ฮะ
สังฆราชอายุเยอะกว่าพระท่าน
เยอะกว่า
อายุเยอะกว่า
97แล้ว
96
ใช่
โอ้ยท่านจะถึง 100แล้วท่านจะถึงเส้นชัยแล้ว
97 ยาก
ท่านน่าจะถึง100เหมือนกัน
เราก็พยายาม
ดูแข็งแรงครับสังฆราชแข็งแรงอยู่ครับดูแข็งแรง
แข็งแรง
ทำงานได้
แบบเจโตไง แต่ทีนี้เราแบบปัญญาที่จริงเราใครอายุไขมันสู้ท่านไม่ได้ ท่านไปด้วยอายุไขของท่านเองเลย ตามบารมี ไอ้เราก็มีบารมีต้องตายก่อนนะแต่มัน ถูไถไป มันก็เลยเป็นของ จริงๆนะเราเป็นของไม่จริง แต่ของท่านนั้นของจริง
แต่จริงๆแล้วของเราจริงกว่าที่จิตจริงกว่า
อันนี้ใช้ประสิทธิภาพ ของเราใช้ประสิทธิภาพที่จะทำไปของท่านของนอนกินบุญเก่าอ่ะ นอนกินบุญเก่า
ของฝึกเอา เรียกว่า
ฝึก เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เกวียนที่ไอ้ล้อเกวียนที่ทำ7 วันกับทำ7
ได้
เดือน
coefficient
ไอ้ทำเหมือนรูปร่างเหมือนกันเลยนะแต่ว่ามันโอ้ยแล่นไปไม่หยุดแล้วก็ไม่เอียงไม่ล้ม
กิน ใช้เวลา30 กว่านาที จะหมดบอกเนี่ย <laughs> สองบอก
กินไปคุยไป
มันอึกอึกอึกเหมือนเขาไม่ได้ เป็นไงไม่รู้
เดี๋ยว ระวังจะเหมือนสมัครนะฮะชิมไปบ่นไป
ใจมันจะสำลัก สำลักแล้วโอ้โหมันทรมานเลยสำลักไม่ไหว
ของเรา
ทำงาน
กินไปคุยไปอันนั้นชิมไปบ่นไป
จะขาดใจเอานะสำลัก เฮ้ย
เดี๋ยว7 โมงลงปฏิโมกข์แล้ว
เนาะ โอ้ยมันอีก
ชมนะมีปาฏิโมกข์
7 โมงเช้า
27 นาที
ครับ
ไปอาบน้ำอาบท่าดีกว่า